ถือว่าใสใช้ได้นะครับโอเคดูฝั่งนู้นรอให้มันหายไปสักแป๊บหนึ่งคราบมัวก็เริ่มหายไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมเด่นผมมีไฟขัดหน้ารถ ทาขัดไฟหน้ารถมากับฟองน้ำผมซื้อเมื่อวานแล้วนะครับแล้ววันนี้มาอัดคลิปมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะจากคลิปที่แล้วที่ผมทำไฟหน้ารถตัวเองมัวไปนะภาพเหลืองออกไปแต่ว่าความมัวกลับคืนมาผมอ่านคอมเมนต์หลายอันนะทาแลกเกอร์น่าจะได้ผลแต่ว่า นะผมเจออันนี้มาก่อนนะครับก็เลยเอามาลองก่อนอันนี้ราคาแค่76 บาทในฟองน้ำเนี่ยราคาแค่29 บาทเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะโอเคขนาดไหนมา นี่นะครับให้ดูก่อนนี่คือสภาพไฟหน้ารถผม ผมก็ไม่รู้ว่าน้ำยานี่มันจะเนี่ยปึ๊บ มาวันนี้ก็ซื้อไอ้ฟองน้ำมาด้วยนะครับเดี๋ยวนะ นะผมรู้นะคุณคิดอะไรนะใส่ตรงนี้ เหมือนเคยครับการทดลองนี้ไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากมายนะครับอยากจะลองทำ มาเนาะ ใช้ไฟไปสักระยะหนึ่งนะคือบำรุงรักษาไฟเพราะว่าไฟกับสีรถหรืออะไรเงี้ยมันก็คนละส่วนกันวะ คิดว่าความมัวมันหายไปนะครับต้องรอให้มันแห้งว่ามันจะหายมัวจริงหรือเปล่าคือมันก็คงจะไม่ใช่แบบประมาณว่า ขัดแป๊บเดียวแล้วก็มันใสขึ้นมันคงจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะดูนี่นะครับคราบต่างๆมันก็ใสขึ้น นิดนึง <laughs> อย่างที่ผมคิดไว้ ผมควรจะซื้อแลกเกอร์มาแล้วมาทานะครับอีกรอบนึง หรือว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไหมวะเนี่ย มันจะเป็นน้ำยาที่เอาไว้สำหรับดูแลเฉพาะส่วนเลยสำหรับใครที่ไม่อยากให้ไฟเหลืองไฟมัวนะครับทุกๆครั้งเอารถไปล้างเนี่ยก็เอาน้ำยานี้ให้เด็กๆเขาล้างไฟด้วย
ใสขึ้นเลย เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะลองเอาแลกเกอร์มาทาดูนะครับ ก็คอยติดตามดูด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ไปแล้ว ผมว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปทาแลกเกอร์อีกนิดนึงน่าจะโอเค ครับ ประมาณนี้ จริงๆแล้วน้ำยาที่ดูแลรักษารถนะครับมันเอาไว้สำหรับการดูแลรักษาไม่ใช่ตอนปลายเหตุนะครับเราควรจะซื้อมาแล้วก็ใช้น้ำยานั้นตอนที่เราได้รถมาใหม่ๆแล้วก็ใช้อย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยๆเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับเพื่อบำรุงรักษามันตัวอย่างของผมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่แย่มากเลยรอให้ไฟมันเหลืองเสียก่อนแล้วค่อยไปดูแลนะครับสูญเสียอะไรไปแล้วมาดูแลทีหลังเนี่ยมันก็ไปกันใหญ่นะครับมันก็เสียดูแล คนที่เรารักนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นวันคุณพ่อคุณแม่นะครับดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีผมก็จะหาเวลากลับบ้านเหมือนกันนะครับ เนาะ โอเคสุขสันต์วันแม่ครับผม